สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ห้ามกราคมหกหกเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือหกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ สามหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ หกเก้าศูนย์ เจ็ดหกเก้า จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หก หกเจ็ดเจ็ดหก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ ถ้าถ้าจะจับคู่ก็สองหกศูนย์ แปดหกศูนย์ สี่หกศูนย์นะ ถ้าเจ็ดจับเลขคี่ก็เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้านะคะ ต่อไปบ่ายห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก ห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดหก จับคู่ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อเจ็ดกับศูนย์เหมือนกันต่างกันห้ากับแปด หกกับเก้านะคะ ก็หกเก้าห้า หกเก้าแปดเนาะ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเก้า ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชค โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ